ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ NATSU CARD ในวันนี้ครับกลับมาสู่คอนเทนต์ MIRAI NOTE อีกแล้ว MIRAI NOTE ในวันนี้ครับเป็นในส่วนของ V-EB12 ในส่วนของ V-EB12 เนี่ยจะมีทั้งหมด 3 clan ก็คือ อควาฟอร์ส นารุคามิ แล้วก็ Shadow Paladin ซึ่งวันนี้ครับ part แรกเนี่ยจะขอเป็น อควาฟอร์ส ก่อน เป็นสายใหม่ของที่ อควาฟอร์ส เนี่ยมีให้เล่นก็คือเลวาน ซึ่งในตัวของเลวานเนี่ย จะมี skill ยังไงบ้างก็ไปดูเลยครับ แต่ก่อนอื่นอยากให้ทุกคนครับ ได้ดู SP แล้วก็ trigger ที่ให้มาครับในกล่องนี้ว่ามันเป็นยังไงกันโอเคครับ ไปเริ่มกันเลย ขออนุญาตเริ่มที่เกรด3ที่เป็นตัวหลักของ deck นะครับ Last Card เลวันเนี่ย มีเทคบอกว่า Active ครับ rest rear guard ของเราเนี่ย1ใบ แล้วก็ vanguard คู่แข่งเนี่ยลบ 5,000 จนจบ turn แล้วก็อีเทคบอกว่าเมื่ออยู่เนี้ยโจมตีถ้าเราเนี่ยมี rear guard rest 5ใบหรือมากกว่าเนี่ยการ์ดเนี่ยจะได้รับ 15,000 แล้วก็บวก1ได้ แต่ว่าถ้าเรามีเกรด3ใน soul เนี่ยการ์ดเนี่ยจะบวก1 cri ด้วย เท่ากับว่าเรามี rear guard rest อยู่ 5 ใบหรือมากกว่าเนี่ยแล้วก็มีเกรด3ใน soul ใบนี้ก็จะเป็น power 27,000 แล้วก็3ได้แล้วก็2 cri ต่อมาครับเป็นเกรด2ใบนี้มีเทคบอกว่า con ครับเกิดช่อง van ช่อง rear ใน turn เราเนี่ยถ้าเรามี rear guard rest อยู่4ใบหรือมากกว่าเนี่ยการ์ดเนี่ยจะได้รับบวก 5,000 อีเทคครับเป็น auto ในช่อง rear guard once per turn เมื่อ vanguard ครับที่เป็นเกรด3ของเราเนี่ยโจมตีถ้า power ของvanguard คู่แข่งครับมีการเปลี่ยนแปลง counter blast ครับแล้วก็ stand อยู่นี้ก็ถือว่าเป็นตัวเอามาตีหลังเกรด3เราตีได้ก็เอาไว้โยน trig หรือว่ารับอะไรก็ทำนองนั้น แล้วก็ใบนี้มันตี 14 ต่อมาครับเป็นเกรด1ใบนี้มีเทคเหมือนเกรด2ใบที่แล้วเลยครับก็คือเป็น text con ช่อง van ช่อง rear มี rest อยู่4ใบหรือมากกว่าบวก 5,000 แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวลงมาช่อง van ช่อง rear ก็ได้ลงมาครับดู 5 ใบแล้วก็ search การ์ดเกรด3 1ใบครับไม่เกิน1ใบจากที่ดูแล้วก็นำกลับขึ้นมือ แล้วก็สับของการ์ดครับแล้วก็เลือกทิ้งการ์ดบนมือ1ใบ ต่อมาครับเป็นเกรด3อีกใบหนึ่งมี text เป็น auto ครับเกิดที่ช่อง van เมื่อลงสนามครับ counter blast vanguard คู่แข่งครับลบ power 5,000จะจบ turn อีเทคครับเป็น con ถ้าคุณเนี่ยมี rear guard rest อยู่4ใบหรือมากกว่า แล้วก็ vanguard ของเราเนี่ยเป็นเลวอน unit นี้ครับจะไม่ถูก retire จากความสามารถของการ์ดคู่แข่ง แล้วก็ power ของมันเนี่ยจะบวก 5,000 ต่อมาครับเป็นเกรด2ตัวเล่นอีกใบหนึ่งมีเทคบอกว่าเมื่อลงสนามครับเกิดที่ช่อง rear ถ้า vanguard ของเราเนี่ยเป็นเลวอน soul blast แล้วก็ rest unit ครับดู top กองแล้วก็ call การ์ดไปนั้นครับลงช่อง rear guard อีเทคครับเป็น auto once per turn เมื่อ vanguard เกรด3ของเราครับโจมตีแล้วก็ถ้า power ของคู่แข่งเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมทิ้งการ์ดบนมือ1ใบครับแล้วก็ stand unit นี้ ต่อมาครับเป็นเกรด1ใบนี้เรามาแบบเจอกับนางเงือกบ้างมีเทคบอกว่าครับเกิดที่ช่อง rear guard ครับเมื่อถูก rest ด้วยความสามารถหรือ cost ของการ์ดใบอื่นเนี่ย สามารถ soul blast 1ได้แล้วก็ stand unit นี้แล้วก็ unit นี้ครับได้รับ 10,000จนจบ turn พี่เทคครับเป็น auto เกิดที่ช่อง rear ครับเมื่อจบ turn เราเนี่ยถ้าเราเนี่ยมีการ์ด rest อยู่4ใบหรือมากกว่าไอ้นำ unit นี้เข้า soul แล้วก็จั่วการ์ด1ใบ ต่อมาครับเป็นเกรด3อีกใบหนึ่ง text เป็น auto ครับเกิดช่อง van ช่อง rear มี text บอกว่าเมื่ออยู่เนี้ยโจมตี vanguard rest rear guard 2ใบครับแล้วก็เลือก retire rear guard คู่แข่งครับ1ใบ ต่อมาครับเป็นเกรด2ใบนี้ เคยออกใน My Turn แล้วซับ Maelstrom text เป็น active ครับเกิดช่อง rear guard once per turn counter blast ครับทิ้งการ์ดที่มีคำว่า Maelstrom ในชื่อครับจับบนมือ1ใบแล้วก็ vanguard 1ใบเนี่ยของคุณที่มีคำว่า Maelstrom ในชื่อเนี่ยได้รับ 10,000 แล้วก็1 drive จนจบ turn ต่อมาครับเป็นเกรด1 text เกิดช่อง rear ครับ text เป็น auto เมื่อ vanguard ของคุณเนี่ยถูกโจมตี ถ้าคุณมี rear guard rest อยู่4ใบหรือมากกว่าเนี่ยสามารถย้าย unit เนี่ยไปยังช่อง G ได้ก็คือเอาไป เรียกได้ว่าเสพจากแถวหลังก็ได้ ย้ายมันไปช่องการ์ดเพื่อแบบ การ์ด ได้ เพราะชื่อมันต้อง10,000ต่อมาครับเป็น PG ของ เรียกได้ว่ายุค V ก็ได้ที่ไม่ใช่draw trigger text เป็นพิทักษ์ครับ แล้วก็ auto ครับช่อง G ลงสนามครับ ทิ้งมือ1ใบ แล้วก็เลือก unit 1ใบเนี่ยจะไม่ถูกคิดจนจบการต่อสู้ แล้วก็ text auto ครับ เกิดช่อง van ลงสนามครับจั่วการ์ด1ใบ แล้วก็ทิ้งการ์ดบนมือครับ1ใบ ต่อมาก็ยังเป็นเกรด3นะครับใบนี้มี text con เกิดทั้ง van ทั้ง rear เลย text van เนี่ยบอกว่าชื่อที่ ตัวที่ชื่อเดียวกับมันนะครับ สามารถโจมตีจากแถวหลังได้ แล้วก็ text เป็น con ครับ rear guard ถ้าอยู่ในนี้อยู่ในแถวหลัง ใบนี้มันจะบวก 5,000 ต่อมาครับเป็นเกรด1ใบนี้ที่เคยออกมาเป็น promo ก่อนหน้านี้ text เป็น auto ครับ เกิดช่อง rear เมื่อ การโจมตีครับที่ unit เนี้ย boost hit soul blast ครับแล้วก็ทิ้งการ์ดบนมือ1ใบ แล้วก็หา Maelstrom ครับในชื่อ แตกต่างกัน ในชื่อที่แตกต่างกันรวมกันไม่เกิน2ใบครับ แล้วก็นำขึ้นมือ แล้วก็สับกองการ์ด ต่อมาครับเป็นเกรด2เป็นวานิลายืน 12 ไม่มี shield ต่อมาครับยังเป็นเกรด2อยู่ มีเทบอกว่า Active ครับ เกิดช่อง van ช่อง rear once per turn ครับเลือก rear guard ใบอื่นของคุณเนี่ย1ใบอยู่ในเนี้ยได้รับบวก 5,000 ต่อมาครับเป็นเกรด2ใบนี้ที่ผมมองว่าค่อนข้างจะเก่ง มีเทบอกว่าเกิดช่อง van ครับ auto เมื่อโจมตีเนี่ยถ้า vanguard คู่แข่งเนี่ยเป็นเกรด2 unit เนี้ยจะได้รับบวก1 drive จนจบการต่อสู้ ต่อมาเป็นเกรด1วานิลาธรรมดาครับยืน 9,000 ต่อมาครับเป็นเกรด1มีเทบอกว่า auto ครับเกิดช่อง rear เมื่อ unit เนี้ย stand ในแถวหน้าเนี่ย unit เนี้ยจะได้รับ 10,000จนจบ turn ใบต่อมาครับเป็นตัวเริ่มเมื่อถูก ride ทับครับจั่วการ์ด1ใบแล้วก็จากนั้นครับถ้า vanguard คู่แข่งเนี่ยเป็นเกรด1หรือสูงกว่าเนี่ยเราก็เอาควิกคิวครับขึ้นมือ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับชุด V-EB 12แกนอควาฟอร์สในวันนี้ก็ part ต่อไปครับอาจจะเป็น Shadow หรือว่าอาจจะเป็นนารุก็ต้องรอดูกันอีกที ก็สำหรับวันนี้ครับNATSU CARD ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ